สวัสดีทุกท่านผมก็หาไม้เสา เอาไปทำที่เก็บฟืนนะทุกท่าน ไปทำชั้นวางเก็บฟืน ไม่ใช่ชั้นวางของนะชั้นวางสำหรับวางฟืนนะทุกท่าน เออ มา ทำที่เก็บฟืนนะวันนี้ หลังจากทำที่บัง อันนี้เสร็จแล้วนะท่านนี่ ทำที่บังลมนะกันสาดเสร็จแล้วนะ เวลาฝนสาดเข้ามามันก็จะไม่เข้าไปข้างในทีนี้ข้างบนนี่เหลือ เหลือรูไว้ให้ ควันมันออกนะ นี่ของท่านเหลือนิดนึงตรงนี้เอาไว้ให้ควันออกนะฮะ เวลาฝนมันมามันก็คงไม่สาดเข้าไปตรงรูนิดนึงนั่นหรอก นะ ไปผมก็จะทำที่ เอ่อ วางฟืนนะทุกท่านนี่ทำที่วางฟืนตรงนี้นะฮะ นี่กำลังทำชั้นวางฟืนอยู่ เดี๋ยวมาตัดเอาไม้ตัวนี้ก่อน เออ ดับแรกเดี๋ยวเจาะ เจาะเสาตรงนั้นก่อนนะฮะ เดี๋ยวเครื่องมาเจาะก่อน เจาะเพื่อฝัง ฝังเสานะทุกท่าน เออฝังเสาทำ ชั้นวางฟืน เอามาวางฟืนตรงนี้มันจะได้เป็นระเบียบ อืม เรียบร้อย แล้วเสาลงหลุม อ่า ที่วางฟืน อืม ประมาณนี้ นี่เราก็จะมากลบเสา มีจะตัดออกอยู่นะทุกท่านเสาตรงนี้นี่ ตัดออกแบ่งครึ่งนะ อืม ทีนี้เราก็จะมาตัดเสา เดี๋ยววัดก่อนประมาณไหน ประมาณนี้เนาะ ตัดประมาณนี้ เอาเอาออกหน่อยสิ
เอาไว้ทำไม
ทำที่เก็บฟืนนะทุกท่าน เอาให้มันเสร็จเสร็จวันนี้ไปเลย แล้วก็จะตีแบบเตรียมเทพื้นฝั่งนี้ต่อ เสมอกันหรือเปล่า เสมอเนาะ อืม สั้นเลยตัวนี้ เออไม่พอเฮ้ย หาเสามาเพิ่มนะท่าน นี่สั้นไปเลย นี่ก็จะประมาณนี้ เอาไว้ทำฟืนซะ จะไปหาเสาก่อน
มันสั้นเกินแล้ว